สวัสดีครับ วันนี้ผมอาจารย์สมเกียรติ ช่อเหมือนนะครับ จะมาบรรยายในหัวข้อเรื่อง PHP Traits นะครับ ซึ่งอยู่ในเรื่องของการเขียนโปรแกรมเชิงวัตถุนะครับ ในส่วนของ PHP Traits นะครับ จะเป็นการกำหนดกลุ่มของวิธีการและคุณลักษณะที่ต้องการใช้ได้กับหลาย ๆ คลาสนะครับ โดยตัวการกำหนดคุณลักษณะที่เป็น traits นะครับ ก็จะมีโครงสร้างคล้ายๆกับคลาสนะครับ หรือทำได้เหมือนคลาสนะครับ แต่วิธีการสร้างนะครับจะใช้คีย์เวิร์ดที่ชื่อที่ชื่อว่า traits แล้วก็เวลาจะใช้นะครับในแต่ละคลาสหรือถูกเรียกใช้นะครับ จะใช้คำว่า use นะครับในคลาสที่ต้องการนะครับทำให้สามารถสืบทอดนะครับ พวกคุณสมบัติและวิธีการของคลาสที่มีการใช้ซ้ำได้นะครับ จากภาพนะครับตัว traits A แล้วก็ traits B นะครับ จะสามารถถูกเรียกใช้นะครับจากคลาส C โดยที่ไม่ต้องสนใจในเรื่องของการสืบทอดนะครับ หรือการ implement นะครับ คล้ายๆกับตัว interface นะครับ มาดูในส่วนของ traits นะครับ ที่เราสนใจก็คือ traits เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนกับคลาสนะครับ คือดำเนินการเหมือนกับคลาสได้เลยนะครับ แต่จะไม่สามารถสร้างตัว instance นะครับ หรือ object ขึ้นมาได้นะครับ จะต้องอยู่รวมกับคลาสหรือคลาสสามารถใช้ตัว method หรือคุณสมบัติต่างๆ ภายใน traits ได้นะครับ ตัวคลาสนะครับสามารถเรียกใช้ได้หลาย ๆ traits นะครับ หรือหลาย ๆ คุณลักษณะที่เป็นกลุ่มของสิ่งที่เราทำซ้ำๆนะครับ ข้อควรกำหนดนะครับในเรื่องของการสร้าง traits ในภาษา PHP ก็คือ ควรกำหนดนะครับคุณลักษณะเฉพาะนะครับใน หนึ่ง รายการต่อ หนึ่ง ไฟล์นะครับ เช่นเดียวกับการนิยามคลาสแล้วก็ interface นะครับ ที่เคยกล่าวไปแล้วนะครับในเรื่องของ Interface Method นะครับ ตัวอย่างนะครับในภาษา PHP นะครับ traits ก็จะใช้คีย์เวิร์ดนะครับ แล้วก็ชื่อ traits นะครับ ส่วนภายในก็เหมือนกับการเขียนโปรแกรมในคลาสเลยนะครับ ที่มี attribute มี method ต่างๆนะครับ มาดูการสร้าง traits นะครับ ตัวอย่าง traits user นะครับ มี attribute นะครับที่เป็น first name กับ last name นะครับ มี method ทั้งหมด สาม ตัวก็คือ set first name set last name แล้วก็ get name นะครับ โดยทั้งหมดนะครับ method ทั้งหมดนะครับ หรือพฤติกรรมทั้งหมดนะครับ จะดำเนินการกับ attribute ที่เป็น first name และ last name นะครับ ทั้งในการเขียนนะครับ และการดึงค่ามาแสดงผลนะครับ หรือ return ค่าออกมา มาดูตัวอย่างนะครับของการใช้ this นะครับ ในภาษา PHP นะครับ ยกตัวอย่างก็คือในบรรทัดที่ สอง ถึงบรรทัดที่ ห้า นะครับ เป็นการสร้างคลาสนะครับ ชื่อคลาส Banbell นะครับ Library นะครับ แล้วมีการ use นะครับ โค้ดหรือ this คุณลักษณะที่เป็น user ที่เราสร้างขึ้นก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็อีกคลาสหนึ่งนะครับ ก็ใช้แบบเดียวกันนะครับ เป็นการสร้างคลาสที่ชื่อว่า another class นะครับ และใช้ this นะครับที่เป็น user นะครับ เวลาเรียกใช้ก็ใช้ use นะครับ เมื่อนำมาเขียนเป็น instance นะครับ ในแต่ละแต่ละคลาสนะครับ ก็สามารถที่จะทำการ new instance object นะครับ แล้วก็ทำการเรียกใช้ method หรือ attribute ต่างๆ ที่อยู่ใน this นั้นได้นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกันระหว่างขึ้นอยู่กับพารามิเตอร์ที่ส่งเข้าไปนะครับ ทั้งสองตัวก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันหรือเหมือนกัน ทั้งสองคลาสสรุปนะครับในเรื่องของ this นะครับ หรือคุณลักษณะที่ใช้นะครับ จะต้องมีการจัดเตรียมสำหรับการใช้โค้ดซ้ำในแต่ละโค้ดในแต่ละคลาสนะครับ คุณลักษณะนี้นะครับจะช่วยให้เราสามารถกำหนดชุดของวิธีการที่ใช้ซ้ำได้นะครับ มีการใช้งานร่วมกันอยู่ในหลาย ๆ คลาสนะครับ ในกรณีที่ต้องการทำงานในบางกรณีนะครับ หรือวิธีการหลาย ๆ วิธีการนะครับ เราอาจจะสร้างเป็นกลุ่มของ this ไว้ก่อนได้ แล้วก็มีการเรียกใช้นะครับ สามารถใช้รหัสหรือโค้ดร่วมกัน และช่วยลดความซับซ้อนของโค้ดที่สร้างขึ้นนะครับ โดยที่ไม่ต้องพึ่งในส่วนของตัวการสืบทอดนะครับ หรือการ implement นะครับ คีย์เวิร์ดที่ใช้นะครับก็คือ this แล้วก็ use use นะครับคลาสจึงไม่ต้องมีการคลาสจึงไม่ต้องทำการสืบทอดจาก superclass นะครับ จากภาพตัวอย่างนะครับ พฤติกรรมในเรื่องของทรงผมหรือสีผมนะครับ ก็จะเป็นพฤติกรรมที่หลาย ๆ คลาสใช้ร่วมกันนะครับ หรือหลาย ๆ Object ใช้ร่วมกันนะครับ เราก็สามารถสร้างเป็น this ขึ้นมา หรือคุณลักษณะทั่ว ๆ ไปนะครับ ที่เป็นดวงตาหรือว่าสีของดวงตานะครับ หรือลักษณะของคิ้วนะครับ เราก็สามารถที่จะกำหนดเป็นชุดในการจัดการนะครับ หรือพฤติกรรมนะครับที่ซ้ำๆกันนะครับ แล้วค่อยเรียกใช้จากคลาสต่างๆนะครับ ในวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเรื่อง this ไว้เพียงเท่านี้นะครับ